โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่พวกเรา O0 Channel วันนี้เรามากันคลิปสปอย GCP 13 อีกแล้ว วันนี้เรามาสปอย clan สไปค์ บราเธอร์ นะครับ โอเค เรามาดูกันเลย เกรด4ที่ออกใหม่นะครับ ราชาเขาทมิฬ Boost Power อากิอัสนะครับ โอเค เทคมันบอกว่า auto vanguard 1 counter blast เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G zone ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้1ใบ เมื่อ unit นี้โจมตี คุณสามารถจ่าย cost ครับ ถ้าจ่ายครับเลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ใบการ์ดใบนั้นสภาพหงายหน้า ถ้าใบ3ใบหรือมากกว่าครับจั่ว1ใบ เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจาก bind zone คุณต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone ทุกๆ1ใบ ขอการ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกัน และไม่มี unit อยู่ ตัวนี้อาจจะ ถ้า clan นารุคามิตอนนี้เจอสไปที่เพิ่ม 10 CP 13 อาจจะต้องคิดหนักนะครับ เพราะว่าถ้าบายเขาก็สามารถเสกบายได้ ตัวเล่นเขาก็จะเพิ่มขึ้น deck นี้ค่อนข้างไปทางบายนะครับ ถ้าเกิดของใหม่มาก็น่าจะเน้นไปทางบายแล้วล่ะ โอเค ไม่ได้เน้นเสกบอกเอ้ย เน้นไปทางบายแล้วก็มันก็กลับกองอยู่ดี อ่ะ เรามาดูกันที่ใบต่อไปนะครับ ก็คือเหมือนพูดง่ายๆก็คือทำให้มันติดชาร์จง่ายขึ้นนั่นแหละ โอเค ใบต่อไปเป็นจีการนะครับ แผงกั้นอันทนทาน เฮดคาตันกีเอลนะครับ เฮกบอกว่า auto เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian เลือกการ์ดรวมกันไม่เกิน3ใบจาก drop zone หรือ soul ของคุณที่มีเกรดต่างกันนะครับนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใต้กองคุณ ถ้านำการ์ด3ใบเข้ากองการ์ด unit นี้ shield บวก10,000จนจบ turn ครับ โอ้โห โหดมากครับ เรียกว่าเก็บ heal trigger ก็ได้ครับ heal 3เขาบอกว่าเลือกการ์ดรวมกันไม่เกิน3ใบ โอเค ก็คือเก็บ heal ก็ได้จาก drop zone เป็นการเก็บที่โหดมาก <coughs> โอเคครับ มาดูกันที่เกรด3ใบต่อไปครับเป็น Rising แต่ไม่ใช่ฐานนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น rear guard มากกว่า โอ้ มีเพื่อนมานี่นะครับ <laughs> มารีวิวกับเราด้วยตุ๊กแก โอเค เทคบนครับ auto rear guard charge auto 1 counter blast นำการ์ดไปบนสุด เอ้ยนำการ์ด1ใบจากมือคุณเข้า soul เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard สามารถจ่ายคอร์ส5จ่ายครับค้นหาการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีความสามารถชาร์จ จากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ ขอการ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่สลับกองการ์ด ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบ turn ครับ ต่อไปครับ เทคแรกครับ auto vanguard G2 ครับ เมื่อจบ turn fighter คนใดก็ได้ครับ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมี2ใบหรือต่ำกว่าครับ เลือก rear guard ของคุณ1ใบ คุณสามารถนำ rear guard ใบนั้นเข้าสู่ soul ได้ แล้วก็ถ้านำเข้า soul จั่ว1ครับ ใบนี้ก็ดีครับ เอามาเป็น rear ก็ดีเป็น van ก็ดีครับ อ่ะไปดูกันที่ ใบต่อไปกันเลย ใบเป็นต่อไปเป็นเกรด1ครับ เทคเป็น PG นะครับ text call พิทักษ์ครับ text auto แบบ rear guard charge ครับ text auto ทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian จากมือ คุณสามารถจ่ายคอร์ถ้าจ่ายครับการ์ดที่เลือกการ์ด ไอเลือก unit ของคุณที่กำลังถูกโจมตีหนึ่งใบครับ unit นั้นไม่ฮิตจนจบการต่อสู้ โอเค จะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ เทคล่างครับ auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งเข้ากองการ์ดจากช่อง rear guard เลือกการ์ดไม่เกิน3ใบจาก drop zone คุณใบการ์ดเหล่านั้นในสภาพหงายหน้า เลือก unit คุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก10,000ตามจำนวนจอมวางแผนผู้เลือดเย็น Cunning Base นะครับ ที่หงายหน้าอยู่ใน bind zone ของคุณ เป็น <coughs> PG ชาร์จที่เอามาเล่นกับ Gen 8 ก็ได้ แล้วก็บวกพลังก็ได้ โอ้เรียกว่าโหดกันเลยทีเดียวนะครับ PG ใหม่ ต่อไปเป็นใบสุดท้ายครับเป็น Heal Trigger ดัตลี่น่ารักมากใบนี้ เรียกว่าเทใจแน่นอน <laughs> เปดัตลี่แล้วครับผม main ดัตลี่กับแบทเอ็นนะครับ <laughs> เทครับ auto bind การ์ดใบนี้สภาพหงายหน้า bind heal trigger ใน drop zone คุณหนึ่งใบ เมื่อมันถูกทิ้งจากมือเพื่อเป็นค่า cost ของการ ไอ้ค่า cost ของ G Guardian คุณสามารถจ่าย cost ค่าจ่ายครับเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge หนึ่งใบ โอเค มีเท่านี้ <coughs> สไปบัตเทอร์ก็ออก <laughs> 5ใบนะครับ ไม่ได้ออกเยอะ ก็ดีครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ใบไอ้ clan ต่อไปกันเลย